สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ชาวบ้านเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว พากันออกขัวหอยหรือขุดหอยหาหอยขมและหอยเชอรี่ มาทำอาหารและแบ่งขายมีรายได้เสริมค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางไปที่ทุ่งนาบ้านหมักเขียบหมู่หนึ่ง ตำบลหมักเขียบ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ได้พบชาวบ้านสองคนกำลังคุ้ยเขี่ยดินใต้กองหญ้าแห้งกลางนา ด้วยความสงสัยจึงจอดรถเข้าไปสอบถามคุณป้าสองคน ทราบว่ากำลังขัวหอยหรือขุดหาหอย ซึ่งมีทั้งหอยขมหรือหอยจูบและหอยเชอรี่ เพื่อนำไปทำอาหารกินในครอบครัวประหยัดเงินค่ากับข้าว ถ้าหาได้มากเหลือทำกับข้าวก็แบ่งไปขายที่ตลาดทำให้มีรายได้เสริม นางอุทัยพันธศรีมาอายุ หกสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านหมักเขียบเล่าค่ะว่า หลังจากเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพวกตนก็จะว่าง จึงพากันออกมาขัวหอย ซึ่งฤดูแล้งหอยจะลงไปอยู่ในดิน รอจนกว่าฝนตกลงมาจึงจะออกมาหากิน พวกชาวบ้านก็จะใช้เสียมคุ้ยเขี่ยดิน แซะดินก็จะเจอหอย ซึ่งมีทั้งหอยขมและหอยเชอรี่ ก็นำไปทำอาหารกินกับข้าวได้หลายเมนู หอยขมทำอ่อมก็ได้ ผัดก็ได้ ประหยัดค่ากับข้าว ส่วนหอยเชอรี่แกะออกจากเปลือกนำไปขายให้แม่ค้าส้มตำกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท หอยขมวันไหนได้มาก เหลือกินในครอบครัวก็แบ่งขายได้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ขายทั้งเปลือกทำให้มีรายได้เสริมเข้าสู่ครอบครัวค่ะ